ณ โอกาสบัดนี้ บรรดา อุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ ฐานบดีผู้เป็นฆราวาสผู้เป็นมนุษย์ ได้พากันประกอบพิธี เพื่อให้ได้เกิดบุญเกิดกุศล ได้พากันสมาทานศีลถวายภัตตาหารของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้และปรารถนาจะให้บุญนี้ไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วอันมีบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรเทวดาและบรรดาเจ้าที่เจ้าทางที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันถือเป็น <coughs> โอกาสถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง หากได้พิจารณาตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะได้เห็นว่า แท้ที่จริงแล้วดวงวิญญาณที่ไปด้วยความทุกข์ยากลำบากความทรมานนั้น เขาต้องการอาหารเขาต้องการ เครื่องปัจจัยสี่เพียงเล็กน้อยดังที่เราได้ตั้งใจที่จะอุทิศให้นั่นก็เมื่อเทียบกับบรรดาข้าวของที่เราใช้อยู่บนโลกใบนี้เมื่อเรานั้นมีชีวิตอยู่ของพวกที่เราทำบุญใส่บาตรให้นั้นก็ไม่ได้เป็นของยิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นของสำคัญไม่ได้เป็นของที่เกินความสามารถและเป็นของที่ <coughs> แทบจะไม่มีความหมายสำหรับชีวิตเราเลยแต่ในทางกลับกันเมื่อกลับเป็นดวงวิญญาณที่ต้องทุกข์ทรมานที่จะต้องอยู่ในภพภูมิที่ขัดสนขัดในปัจจัยสี่ได้เป็นผู้หิวกระหายเป็นผู้เจ็บปวดหนาวร้อนเป็นผู้ขัดสนใน <coughs> เสื้อผ้าอาภรณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้กลับเป็นความสำคัญสิ่งต่างๆเหล่านี้กลับเป็นสิ่งที่มีความหมายเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อให้เราได้พิสูจน์ว่าแท้ที่จริงแล้วหากใครก็ตามที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วได้อยู่ในฐานะที่ทุกข์ยากลำบาก เพราะไม่ได้เคยสร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้เคยที่จะ <coughs> ถวายทานไม่ได้เคยที่จะบำเพ็ญเพียรบุคคลผู้นี้ผู้นั้นทั้งหลายทั้งปวงก็จะกลายเป็นผู้อยู่ในภพภูมิที่จำเป็นจะต้องเสพต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ที่จะต้องเกี่ยวข้องในปัจจัยสี่และเป็นความสำคัญเป็นความยิ่งใหญ่ดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงถ้าได้เห็นได้เปรียบเทียบแล้วช่างเป็นเรื่องที่น่าที่จะวิตกกังวลหากเราไม่ได้ทำบุญทำกุศลหากเราไม่ได้เป็นผู้ <coughs> ที่สะสมบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงเมื่อตายไปแล้วก็จะกลายเป็นคนที่ข้าวของเพียงเล็กน้อยก็เป็นของที่มีความจำเป็นเป็นของที่ต้องการอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นคำว่าบุญนั้นจึงเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ผู้ใดก็ตามได้สะสมไว้ ได้เป็นผู้กระทำไว้ก็จะได้ไปรับในส่วนที่ตัวเองได้กระทำผู้ใดก็ตามไม่ได้ทำอะไรไว้เลยก็จะต้องเป็นผู้ร้องขอก็จะต้องเป็นผู้เดือดร้อนจะต้องเป็นผู้เสียหายนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะพิจารณาในเรื่องของกฎแห่งกรรมในเรื่องของพระธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าผู้ใดก็ตามทำอะไรไว้ผู้นั้นก็จะได้รับผลแตกต่างจากบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงเทวดาก็มีทั้ง6ชั้นปีสวรรค์ทั้ง6ชั้น6ชั้นนี้ก็มีแต่ความผาสุกมีแต่ความสบายมีแต่ความอิ่มหนำสำราญมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ไม่มีความหนาวร้อนไม่ต้องเป็นเหมือนมนุษย์ที่จะต้องขับต้องถ่ายเป็นผู้ที่อยากได้อะไรก็ได้ตามความปรารถนาได้ในสิ่งที่ทำให้เกิดความพอใจสุขใจเป็นของอันประณีตเป็นของอันบริสุทธิ์ก็เกิดจากการที่ได้กระทำไว้ในยามที่มีชีวิตอยู่ดังนั้นสิ่งต่างๆนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้มาเปรียบ <coughs> เทียบเพื่อจะได้รู้ว่าหากเราเป็นมนุษย์ผู้อยู่บนโลกใบนี้เราควรจะต้องเตรียมตัวเราควรจะต้องทำอย่างไรและในสวรรค์แต่ละชั้นนั้นก็มีความสุขที่แตกต่างละเอียดกันขึ้นไปบางชั้นนั้น เพียงปรารถนาอะไรก็ตามสิ่งนั้นก็จะผุดโผล่ขึ้นมาตามแรงปรารถนาไม่ต้องไปขวนขวายไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปทำงานทำการเพื่อที่จะได้สะสมเพื่อจะได้แลกมาอันนั้นก็เป็นเกิดจากบุญกุศลที่ได้ทำไว้และสวรรค์บางชั้นก็ถึงขนาดไม่ต้องคิดอะไรเลยมีคนคิดให้ที่เราควรจะได้รับความสุขอะไรมีคนที่จะ ตอบสนองเราตลอดเวลาเป็นเหมือนพระราชาที่ไม่ต้องเป็นผู้บงการใดๆทั้งสิ้นความสุขก็จะมาด้วยความประณีตด้วยสิ่งที่เราได้กระทำไว้ดังนั้นเราทั้งหลายก็จะได้เห็นว่าแท้ที่จริงแล้วความสุขนั้นก็มีต่างระดับกันอยู่ที่เราจะบำเพ็ญเพียรอยู่ที่เราจะเห็นความสำคัญมากน้อยเพียงใดบัดนี้เราเป็นผู้เข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตของบรรดาพระพุทธศาสนาของคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นของอันประเสริฐเป็นของอันประณีตเป็นของที่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปผู้ที่ไม่ได้อยู่ในพระพุทธศาสนาผู้ที่ไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจก็จะพากันทำ <coughs> ความเข้าใจผิดว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นสิ่งที่ งมงายเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีเหตุไม่ได้มีผลแท้จริงแล้วเหตุผลนั้นมีมากมายละเอียดและต้องใช้เครื่องมือที่จะต้องนำมาตัดสินเครื่องมือที่จะมาใช้ก็คือความสงบในมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ยอมและไม่เชื่อและก็ไม่เป็นผู้สนใจในคำสั่งสอนก็เพราะ เป็นผู้ที่ถูกอบรมสั่งสอนมาว่าอะไรก็ตามหากถ้าเราสัมผัสได้เราพิสูจน์ได้เราจับต้องได้ก็ถือว่าแปลว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องที่ใช้ได้เป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ควรจะยอมรับนับถือแต่ถ้าอะไรก็ตามไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วย <coughs> อุปกรณ์ที่ชาวโลกสร้างขึ้นมาก็ถือเป็นเรื่องงมงายถือเป็นเรื่องที่ ขาดเหตุขาดผลเป็นเรื่องที่ ไม่มี ประโยชน์ใดๆสิ่งต่างๆเหล่านี้แท้ที่จริงแล้วมนุษย์ก็เป็นผู้ที่หยาบมนุษย์นี่ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเครื่องมือในการทดสอบของคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไม่ต้องใช้เครื่องมืออย่างที่มนุษย์ใช้เครื่องตวงเครื่องตักเครื่องชั่งเครื่องวัดอะไรทั้งสิ้นพระพุทธเจ้านั้นได้ให้บรรดาสาวกใช้เครื่องมือก็คือใช้กายและใจกายและใจนั้นก็จะต้องมีคุณสมบัติคือเป็นผู้สะอาดในกายวาจาใจเป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีสมาธิเป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นผู้กินน้อยนอนน้อยเป็นผู้ไม่ตกอยู่ในใต้อำนาจแห่งความ เพลิดเพลินมัวเมาจากการดูการฟังการดมการสัมผัสการลิ้มรสเป็นผู้ไม่เห็นแก่นอนเป็นผู้ไม่เห็นแก่ความสนุกสนานนี่ก็คือเครื่องมือที่ทำให้บรรดาผู้ต้องการที่จะตรวจสอบผู้ที่ต้องการที่จะหาความจริงและผู้ที่ปรารถนาที่ได้สัมผัสก็จะได้สัมผัสเพราะพระพุทธเจ้านั้นก็ให้สาวกทั้งหลายทั้งปวงให้อยู่กับความสงบให้อยู่กับความพอดีให้อยู่กับความพอเพียงและพอแล้วในที่สุดภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็พากันเข้าไปอยู่ในที่สงัดไปที่สงบเป็นที่สันโดษไม่ว่าจะเป็น ในเมืองไม่ว่าจะเป็น <coughs> ในป่าในเขาใต้ต้นไม้ตามลำธารบ้านร้างเรือนร้างหรือแม้กระทั่งสุสานเป็นที่ไม่มีบุคคลทั้งหลายทั้งปวงเข้าไปเกี่ยวข้องและจากที่เป็นผู้ที่อยู่ในความสงัดสงบก็เพื่อที่จะให้กลับไปหวนพิจารณาที่จะดูจากตัวเองให้ระลึกถึงให้เข้าใจตัวเองให้อ่านตัวเองให้ออกว่าเรานั้นคือใครเรานั้นเป็นใครเรานั้นมีสถานะมีสภาวะอย่างไรเรานั้นจะต้องอยู่ในฐานะและจะต่อไปจะเป็นอย่างไรนี่คือการที่พระพุทธเจ้าให้บรรดาสาวกทั้งหลายทั้งปวงได้หันกลับมาดูตัวเองทั้งกายและใจและนี่ก็เป็นเครื่องมือพิสูจน์บรรดาอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงผู้ที่มีวิชาอาคมทั้งหลายแท้ที่จริงแล้วก็เคยเป็นอย่างเราที่ไม่เคยมีอะไรก็ใช้ชีวิตอยู่ตามฐานะของฆราวาสเป็นผู้มีภาระหน้าที่และเป็นผู้จะต้อง เกี่ยวข้องกับผู้คนจนกระทั่งขาดสติขาดความสงบขาดความ ผ่องใสในจิตใจแต่เมื่อเขาทั้งหลายทั้งปวงได้เข้าไปสู่ในป่าเข้าไปสู่ในความสงบเข้าไปสู่ในความสันโดษอยู่ในสมาธิและกลับกลายเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชกลับกลายเป็นผู้ที่เข้าใจแจ่มแจ้งไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์ต่างๆหรือจะเป็นปัญญาหรือจะเป็นความรู้ที่เกินกว่ามนุษย์จะได้รับจะได้รู้นี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้ที่ปรารถนาอยากจะรู้ว่าศาสนาพุทธและแนวทางในคำสอนพระเจ้านั้นสามารถพิสูจน์ได้มากน้อยเพียงใดหากผู้ใดก็ตามยอมที่จะใช้เครื่องมือตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนเป็นผู้กินน้อยเป็นผู้นอนน้อยเป็นผู้มีสติเป็นผู้ไม่เห็นแก่ความสนุกสนานเพลิดเพลินเป็นผู้อยู่สันโดษเป็นผู้มีความตื่นเป็นผู้ไม่เห็น แก่ความเพลิดเพลินมัวเมาใดๆทั้งสิ้นไม่เป็นผู้มีความโกรธเป็นความโลภความหลงทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะเป็นเครื่องมือหากตั้งใจประพฤติปฏิบัติเป็นผู้เจริญสติทั้งอริยบทใหญ่และอริยบทย่อย นั่นก็จะทำให้จิตใจผ่องใสจิตใจมีพระอานุภาพจิตใจมีพลังงานในที่สุดจิตใจที่ผ่องใสอานุภาพมีพลังงานนั้นก็จะกลับกลายเป็นผู้เข้าถึงความพิเศษหลายประการซึ่งบรรดาผู้ที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมแท้ที่จริงในอดีตนั้นก็ไม่สามารถได้รับรู้ไม่สามารถที่จะได้สื่อสารไม่สามารถที่จะเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆได้แต่เมื่อได้มาประพฤติปฏิบัติเมื่อได้มาอยู่ในความสงบก็ได้สัมผัสในสิ่งต่างๆที่แปลกไปจากบรรดาผู้คนทั้งหลายและบรรดา <coughs> ขบวนการในการใช้ชีวิตของเรามาในอดีตนั่นก็แปลว่าเครื่องมือของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเครื่องมือที่สามารถพิสูจน์ได้หากผู้นั้นจะต้องเสียสละหากผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจโดยไม่เห็นแก่ความเพลิดเพลินความมัวเมาและเห็นแก่ ความสุขทางโลกหันเข้ามาอยู่ในความสงบและอยู่ในความพอ <coughs> อยู่ในความพอเพียงในอยู่ในบรรยากาศที่สัปปายะโดยที่ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปวิตกไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครในที่สุดจิตก็จะผ่องใสในที่สุดจิตก็จะได้รับรู้ถึงสัจธรรมบรรดาผู้คนที่ได้บรรลุธรรมนั้นก็ไม่ได้บรรลุมาจากข้าวของหรือบุคคลใดทั้งสิ้นก็บรรลุมาจากจิตใจของตนเองที่มีความสงบความสงบนั้นอยู่ที่ไหนความสงบก็อยู่ที่ในตัวเราสงบที่กายและใจและในที่สุดความคิดที่ไม่ฟุ้งซ่านไม่ปรุงแต่งก็จะทำให้เรานั้นได้เห็นตามความเป็นจริงบรรดาผู้คนทั้งหลายที่ได้พ้น จากสภาวะแห่งปุถุชนก็ด้วยอำนาจแห่งความสงบก็เป็นผู้ที่มีสติอยู่ในกายเมื่อมีสติอยู่ในกายก็พิจารณามองตามความเป็นจริงว่าร่างกายเรานั้นมีสถานะมีสภาวะอย่างไรจากที่ได้จดจ่อจากที่ได้มีจิตใจตั้งมั่นก็ทำให้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถเข้ามาได้และกิเลสที่มีอยู่ในกายในใจนั้นก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับเชื้อเพลิงไม่ได้รับอาหารไม่ได้รับการเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นก็จะกลายเป็นของเก่าก็จะค่อยๆ <coughs> หมดเรี่ยวหมดแรงและจะตายไปในที่สุดของใหม่ก็ไม่ได้มาเสริมผู้ที่จะทำกิเลสให้หมดไปก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่เปิดโอกาสให้กิเลสใหม่ๆเข้ามาด้วยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเมื่อของใหม่ไม่เข้ามาของเก่าที่ไม่มีอานุภาพไม่มีกำลังไม่มีสิ่งส่งเสริมก็จะกลายเป็นผู้ถูก <coughs> ทำให้อ่อนแอและในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ที่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงการกำจัดกิเลสนั้นก็จะต้องเป็นไปในลักษณะที่เราไม่เปิดโอกาสให้กิเลสใหม่เข้ามาเพื่อเป็นเชื้อให้มาเป็นพลังงานให้มาเป็นปัจจัยให้กิเลสเก่าที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเรานั้นได้เติบได้โต และหากเรานั้นได้เป็นผู้ปิดกั้นไว้จนกระทั่งในที่สุดพลังงานของเราการมีสติการมีปัญญาก็จะทำให้เราเข้าถึงความเป็นจริงที่อยู่ในจิตใต้สำนึกและในที่สุดเราก็จะรู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลอะไรนี่ที่เป็นเพื่อนอะไรที่เป็นศัตรูอะไรที่เป็นของดีอะไรที่เป็นของเสียเพราะเราทั้งหลายก็เป็นผู้มีปัญญาเพียงแต่เราไม่มีความสงบเราไม่เคยเข้าไปสอดส่องเราไม่เคยเข้าไปดูเราไม่เคยเข้าไปวิจัยค้นคว้าว่าแท้จริงแล้วอุปนิสัยของเรานั้นหลายสิ่งหลายอย่างนั้นเป็นของเสียเป็นของเน่าเป็นของไม่ดีเป็นของที่ทำให้เรานั้นจะต้องเดือดร้อนเช่นความโกรธและความโลภและความหลงทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในกายในใจเราเราไม่รู้ตัวเพราะเราไม่เคยส่องเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยเข้าใจว่าความโลภความโกรธความหลงนั้นจะส่งผลอะไรมาสู่เราในที่สุดเราก็จึงกลายเป็นผู้กล้าทำผิดทำบาปเราจึงกลายเป็นผู้ สร้างเวรสร้างกรรมให้กับคนอื่นและกับตัวเองหลายครั้งหลายครานั้นเราขาดสติเราก็จึงเป็นผู้เบียดเบียนเมื่อเบียดเบียนก็จึงเป็นกฎแห่งกรรมที่เราก็จะต้องชดใช้เราก็จะต้องถูกไล่ล่าเราก็จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องถูกกระทำเป็น สิ่งที่ <coughs> ยุติธรรมเพราะเราทำอะไรไว้สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะกลับมาหาเราอยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้นหากเราเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงเราก็สามารถที่จะสกัดยับยั้งโดยที่เราเป็นผู้มีสติและมีปัญญาพิจารณาไตร่ตรองการพูดอะไรก็ตามที่เป็นไปเพื่อที่จะเกิดความบาดหมางความจะต้องเสียหายเดือดร้อนจะต้องกลับมาทุกข์ทรมานเราก็จะไม่พูดพูดแล้วไม่เกิดประโยชน์เราก็จะไม่พูดเราเป็นผู้ที่ระมัดระวังเราจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์การคิดใดๆก็ตามที่ไร้ประโยชน์ไม่มีคุณค่าเราก็จะยุติเราก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นการไม่คิดและการคิดในทางที่เป็นกุศลเราจะทำอะไรก็จะเป็นการกระทำที่เป็นไปด้วยความถูกต้องดีงามบางนั้นกายวาจาใจเป็นแหล่งแห่งกรรมกายวาจาใจที่ผลักดันออกมาเป็นผลกายวาจาใจนั้นอยู่ที่เราเลือกที่จะทำดีหรือทำชั่วหากเราทำชั่วก็จะกลายเป็นผู้ผิดศีลเป็นผู้ผิดธรรมและในที่สุดก็จะเป็นผู้เดือดร้อนหากเราทำแต่ความดีตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนว่าให้เราทำความดีทั้งกายวาจาใจไม่ว่าบุญจะเล็กบุญจะน้อยในทุกวิถีชีวิตในทุกวินาทีในทุกปัจจุบันขอให้เป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ไม่เบียดเบียนนั่นก็คือการทำความดีผลแห่งการทำความดีก็จะส่งผลให้เรามีความผาสุกไปที่ไหนอยู่อย่างไรก็จะได้รับการตอบรับจะได้รับการช่วยเหลือก็จะได้มีแต่ความผาสุกมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่นี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เรียนรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้นก็เพราะว่าเรานั้นไม่เคยเข้าไปสอดส่องในกายและในใจของเราเราไม่เคยรู้ว่าอุปนิสัยอะไร เช่น ความมีตัวมีตน มีมานะทิฏฐิ มีสักยะทิฏฐิ มีความยึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ฝังลึกมากับบรรดามนุษย์ทุกภพทุกชาติ เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่เข้าใจว่ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นโทษหรือจะเป็นคุณ มันจะเป็นสิ่งที่ควรจะกำจัดออก หรือจะปล่อยมันทิ้งไว้ ใครก็ตามที่มีมานะทิฏฐิ มีสักยะทิฏฐิ มีอัตตาตัวตน ผู้นั้นก็ยังเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่น เมื่อยึดมั่นถือมั่น ผู้นั้นนั้นก็จะต้องกลายเป็นผู้เข้าอยู่ในวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด เพราะบรรดาผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดก็เกิดจากสังโยชน์ทั้ง10อันเป็นผู้มีความคิดว่าขันธ์ห้านั่นเป็นของเรา นี่คือเป็นตัวเราของของเรา สิ่งต่างๆที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เป็นของเรา เมื่อมีคำว่าของเรา เมื่อเป็น เจ้าเข้าเจ้าของ เราก็จึงรัก เราก็จึงหวง เราก็จึงเป็นผู้คอยที่จะบำรุงบำเรอให้ตัวเราของเรา สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นมีแต่ความสุข มีแต่ความสบาย มีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง และมีแต่ความมั่นคงถาวร ไม่ยอมให้เปลี่ยนแปลง ไม่ยอมให้พังทลาย ไม่ยอมให้สูญหาย แท้ที่จริงแล้ว เริ่มต้นข้อที่หนึ่งก็ผิดพลาด เมื่อผิดพลาดแล้วข้อต่างๆก็จึงต้องตามมา เหมือนกับรถไฟถ้าหัวขบวนทำไปทางไหน ถ้านำผิดทาง ผิดเส้นทาง เราก็จะต้องเดินทางไปในทางที่ผิด เพราะฉะนั้นข้อในเรื่องของการมีตัวมีตนในเรื่องสักยทิฏฐิเป็นเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นนั้นเป็นข้อที่พระพุทธเจ้าตั้งไว้เป็นข้อที่หนึ่งของสังโยชน์ให้เราเข้าใจว่าเรานั้นประกอบไปด้วยกายและใจและแยกออกมาแล้วก็เป็นขันธ์ห้าเป็นกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เป็นส่วนประกอบของบรรดามนุษย์ทั้งหลายถ้า วิเคราะห์แจกแจงกันแล้วก็จะรู้ว่าเรานั้นไม่สามารถบังคับบัญชาอะไรได้เลย เช่นเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้ร่างกายเรานั้นไม่แก่ไม่เหี่ยวไม่เจ็บไม่เป็นผู้ทรุดโทรมไม่เป็นผู้ที่จะต้อง พังทลายเจ็บป่วยและล้มตาย ซึ่งเราก็มีความคิดว่าร่างกายเป็นของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นแท้ที่จริงแล้วถ้าของเราเราก็ต้องสั่งได้ ถ้าของเราเราก็บังคับบัญชาได้ ถ้าของเราเราก็ห้ามได้ ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้เป็นผู้มีแต่ปัญหา แต่เราทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นถึงจะบังคับบัญชาดูแลยังไงก็ตาม เราก็แก่อยู่ทุกวี่ทุกวัน เราก็จะไปสู่ความเจ็บและไปสู่ความพังทลายและสู่ความตายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าพิจารณาตามความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราไม่หลอกตัวเอง เราก็จะได้รู้ว่ากายก็ไม่ใช่ของเรา เรานั่นเป็นผู้อาศัยเพียงชั่วครั้งชั่วคราว และในที่สุดเราก็ต้องจากไป กายเราก็จะแยกออกจากกันเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่หลงเหลืออะไรไว้เลย เราก็จะกลายเป็นผู้มาตัวเปล่า และก็ต้องกลับไปตัวเปล่า ไม่สามารถนำอะไรติดตัวไป รวมกระทั่งถึงเรื่องของจิตใจที่เรามีความชอบในความสุขต่างๆ ที่สุขตาสุขใจสุข <coughs> ทั้งกายสุขทั้งใจ นี่ก็เป็นความปรารถนาของบรรดามนุษย์ที่เรียกว่าเวทนา และปรารถนาที่จะกำจัดความทุกข์ออกไป หากเราเป็นเจ้าของเวทนา เราก็จะต้องบอกบังคับว่าต่อไปนี้เราจะเป็นผู้มีแต่ความสุขอย่างเดียวเราจะไม่เอาความทุกข์แล้วเราเบื่อหน่ายความทุกข์เราเกลียดชังความทุกข์แต่ถึงเราจะบอกถึงเราจะควบคุมอย่างไรก็ตามความทุกข์ก็ ไม่ยอมเชื่อฟังก็หวนกลับเข้ามาหาเราอยู่ดีความสุขที่เราพยายามที่ไขว่คว้าหามาความสุขนั้นก็ไม่สามารถตั้งมั่นอยู่ได้ในที่สุดความสุขก็จะสลายหายไปมีแต่ความทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนไปนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเวทนาเรื่องของจิตนั้นก็ไม่ได้เป็นของเราเราบังคับบัญชาไม่ได้เรื่องของความจำเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะเราก็จำไม่ได้ในหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่อดีตหรือแม้กระทั่งเดือนที่แล้วปีที่แล้ว เราทำอะไรมาเราก็ไม่สามารถที่จะบ่งบอกไม่สามารถที่จะจดจำได้นั่นก็แปลว่าความคิดและความจำนั้นก็ไม่ได้เป็นของเราส่วนเรื่องสังขารก็คือความคิดเราทั้งหลายทั้งปวงเราไม่สามารถบังคับบัญชาความคิด ให้ยุติให้อยู่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราปรารถนาเช่นให้คิดแต่มีแต่ความสุขมีแต่ความสบายใจมีแต่ความเพลิดเพลินสนุกสนานเราก็ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ในที่สุดความคิดก็เกิดขึ้นทุกวินาทีและเกิดขึ้นตลอดเวลาและตลอดไปเราจึงเป็นผู้ไม่สามารถยุติยับยั้งความคิดได้เพราะฉะนั้นความคิดก็ไม่ได้ของเราสิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดทั้งสิ้นก็เปลี่ยนไปตลอดเวลานี่คือเรื่องของใจรวมแล้วก็เป็นกายเป็นใจรูปและนามทั้งหมดทั้งสิ้นหากใครไม่เข้าใจก็จะกลายเป็นเข้าไปยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นก็เป็นขบวนการแห่งมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดความหลงผิดเมื่อความเข้าใจผิดหลงผิดเราจึงเดินผิดเมื่อเดินผิดเราก็จึงกลายเป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรมสร้างเวรสร้างกรรมและก็สร้างวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ได้บังเกิดขึ้นกับเราเราก็จะต้องมาแก่มาเจ็บมาพลัดพรากผิดหวังและมาตายทุกข์ทรมานไม่จบไม่สิ้นเหมือนกับที่เราได้เวียนมา <coughs> วนเวียนมาไม่รู้กี่อสงไขยไม่รู้กี่แสนกี่ล้านกับกี่ล้านการกี่ล้านชาติเราก็ยังวนเวียนอยู่อย่างนี้เพราะเราไม่สามารถหาทางออกได้เพราะเริ่มหัวขบวนนั่นก็คือว่าเราเข้าใจผิดว่าสักกายทิฏฐิรูปนาม ขันธ์ห้าเป็นของเราถ้าเราไม่สามารถทำลายออกไปได้เราก็จะต้องหวนกลับไปที่จะต้องทำเรื่องในสิ่งที่เสียหายเพราะเมื่อมนุษย์รักตัวเองแล้วมนุษย์ก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สามารถที่จะโกรธใครก็ได้สามารถที่จะโลภสามารถที่จะหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาได้ในที่สุดความโลภความโกรธความหลงก็เป็นอกุศลความโลภความโกรธความหลงก็เป็นบาปและในการที่มีอกุศลมีบาปเป็นอวิชชาก็จึงเป็นวงจรแห่งการที่จะต้องมาเกิดใหม่ไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเราจึงต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาพระพุทธเจ้าจึงให้สาวกทั้งหลายให้เข้าไป อยู่ในความสงบเพื่อที่จะดูตัวเองดูทั้งกายดูทั้งใจตัวเองให้แน่ชัดว่ามันเป็นของเราจริงหรือเปล่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยหากเราเอาประตูหากเราเอาเป้าหมายแห่งกายและใจตั้งใจพิจารณาจริงๆเราก็จะเข้าใจเมื่อเราเข้าใจเราก็จะเป็นผู้ทำใจได้เมื่อทำใจได้เราก็จึงเป็นผู้ปล่อยวางเมื่อเป็นผู้ปล่อยวางเราก็จะเป็นผู้บรรลุธรรมบรรลุธรรมไม่ได้มาจากข้างนอกไม่ได้มาจากที่ไหนอย่างไรไม่ได้จะมาจากฟ้าจากสวรรค์ใดๆมาจากในกายและในใจเราหากเราตั้งใจดูเข้าไปอย่างลึกซึ้งเราก็จะเห็นความเป็นจริงว่ามีแต่การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีแต่การเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรถาวรเลยแม้กระทั่งเวลานี้เสียงที่กระทบหูก็ดับไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างลมที่พัดสู่ตัวก็ดับไปแล้วภาพที่เห็นก็ดับไปแล้วทั้งวันทั้งคืนนั้นมีแต่เรื่องที่เกิดดับเกิดดับเราก็ตายไปตลอดเวลาทุกวินาทีไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ผ่านมาได้แล้วแม้กระทั่งตอนเช้าได้กินข้าวกินอาหารมาเราไม่พอใจเราก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงกลับไปกินตอนเช้าใหม่ได้เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นผู้ที่ตายไปตลอดเวลาก็เหลือแต่ว่า เรานั่นแหละจะทำปัจจุบันยังไงให้เป็นความผ่องใสเป็นความบริสุทธิ์พระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาสาวกทั้งหลายได้ตั้งสติมีสติอยู่กับปัจจุบันให้รู้การเกิดการดับให้เป็นผู้ไม่เปิดโอกาสให้ความโลภความโกรธความหลงความยึดมั่นถือมั่นเข้ามาที่จะผูกพันในจิตใจก็เป็นผู้ที่เจริญสติเมื่อเจริญสติบุญบารมีก็จะเกิดขึ้นในที่สุดปัญญาก็จะเกิดขึ้นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นการเป็นปุถุชนก็จะพังทลายลงก็จะกลายเป็นอริยบุคคลอริยบุคคลนั้นเป็นของสูงเป็นของประเสริฐเป็นของที่หาได้ยากเป็นของที่ไม่มีสำหรับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่อยู่ในอบายภูมิจะไม่มีวันได้เป็นอริยบุคคลอย่างเด็ดขาดเพราะฉะนั้นมีแต่มนุษย์เท่านั้นที่มีโอกาสเพราะเราก็จึงเป็นผู้ สร้างบุญสร้างกุศลจึงได้มาอยู่ในพระพุทธศาสนาจึงได้มีโอกาสมาบำเพ็ญเพียรก็เหลือแต่การบำเพ็ญเพียรจะเป็นไปในทิศทางไหนอยู่ที่เราจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะเลือกเดินสายไหนจะหวนกลับไปเกิดแก่เจ็บตายไม่จบไม่สิ้นก็ไม่มีใครว่าก็ไม่มีใครห้ามได้แต่ถ้าเราเห็นว่าการเกิดแก่เจ็บตายความทุกข์ทรมานในวัฏสงสารเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเราก็ควรจะหันหน้าเดินทางไปสู่แนวทางที่พระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงได้เดินไปแล้วก็คือพระนิพพานเป็นบรมสุขเป็นความสุขที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องมาแก่ไม่ต้องมาเจ็บไม่ต้องมาพลัดพรากผิดหวังไม่ต้องมาตายไม่ต้องไปตกนรกหมกไหมไม่ต้องไปอยู่ในอบายภูมิอีกอย่างเด็ดขาดเป็นผู้มีความผาสุกเป็นผู้อยู่ในสถานะที่ไม่เปลี่ยนแปลงนี่ก็เป็นเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนได้บำเพ็ญเพียรมาตั้งเป็นเวลา20 อสงไขย 100,000 มหากัปจนกระทั่งได้รับการพยากรณ์ว่า4 อสงไขยกับ 100,000 มหากัปนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนนั่นก็คือความยาวนานยากลำบากกว่าจะได้รู้กว่าจะได้ตรัสรู้กว่าจะได้มีความเข้าใจ และนำความรู้ความเข้าใจนั้นมาเผยแผ่มาบอกกล่าวกับบรรดาพวกเราผู้มีบุญทั้งหลายทั้งปวงได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเหลือแต่คำสอนที่พระพุทธเจ้าที่ได้นำมานั้นจะทำให้เกิดประโยชน์หรือเป็นสิ่งที่ไร้คุณค่าก็อยู่ที่บุญบารมีของแต่ละคนและสติปัญญาที่จะนำไปทำให้เป็นประโยชน์กับตนเองมากน้อยเพียงใดบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้เข้าถึงการบำเพ็ญเพียรจะมากจะน้อยจะเป็นผู้ตั้งใจโดยเจตนาและไม่เจตนาก็ดีก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญก็จะสามารถบำเพ็ญเพียรเปลี่ยนสถานะของตนเองไปสู่การเป็นผู้มุ่งมั่นไปสู่การเป็นอริยบุคคลก็จะได้บรรลุตามที่ปรารถนาขออานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ทำมาตลอดและจนถึงวันนี้ก็จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์ดวงวิญญาณทั้งหลายผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวกระหายมีความหนาวร้อนมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งมงคลคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุอัปมงคลความยากจนหนี้สินทั้งหลายทั้งปวงที่มีเป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกทั้งหน้าที่การงานและครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยสติด้วยปัญญาด้วยบุญบารมี <coughs> เกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงธรรมปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยเถิด